สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีตุลทุกท่านคะ ดาวพุธย้ายรอบนี้เป็นการเดินหน้าปกตินะคะที่ผ่านมาดาวเดินผิดปกตินิดนึง เรียกได้ว่าเป็นเดือนกันเลยทีเดียวค่ะแต่ช่วงนี้ดาวพุธเดินหน้าปกตินะคะนั่นก็หมายความว่าการติดต่อสื่อสารทุกรูปแบบจะคล่องตัวมากขึ้น โดยเฉพาะด้านการงานนะคะการงานของชาวตุลจะดีขึ้นค่ะ แม้แต่ท่านกำลังคาดหวังสุด สิ่งใดก็ตามสุดท้ายแล้วท่านจะสำเร็จนะคะดาวพุธย้ายวันที่3สิงหาคมถึง25สิงหาคม2568และการย้ายครั้งนี้จะมาอยู่ในภพเรือนการงานของชาว ตุลค่ะ นั่นก็หมายความว่าหลังจากวันที่3เป็นต้นไปนะคะภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านจะเยอะขึ้น ทั้งเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัวค่ะท่านจะมีงานเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะและเหมือนกับเป็นไฟบังคับด้วยนะคล้ายๆกับว่า คนอื่นทำไม่ได้อะไรประมาณนั้นหรือคนอื่นไม่ทำ ภาระต่างๆก็ตกมาที่ท่านข้อนี้รวมไปถึงเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวกันเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารการเดินทางการติดต่อผู้คนติดต่อประสานงานการพูดคุยการขายต่างๆท่านจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆงานยุ่งงานเยอะ ต้องติดต่อหรือว่าพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาเดินทางบ่อยค่ะแต่ว่า จะเป็นการเดินทางระยะใกล้ๆท่านจะรู้จักคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นการเดินทางก็จะเกี่ยวกับงานและเรื่องส่วนตัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ได้เพื่อนร่วมงานใหม่หรือว่าอาจจะได้ร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆแต่ก็จะมีเหมือนกันนะคะที่บางท่านที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เดินทางไปไหน ไกลๆนะคะเดินทางไปกลับไปกลับสถานที่ทำงานหรือไป ภายในบริเวณจังหวัดที่ท่านอยู่อาศัยแต่ว่าช่วงนี้นะคะจะมีเหตุการณ์ท่านนั้นต้องเดินทาง ไกลแบบไม่ทันตั้งตัวเดินทางแบบปุบปับฉับพลันหรือได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้เดินทางทำงานเป็นตัวแทนผู้หลักผู้ใหญ่ ข้อดีนะคะการดำเนินการด้านเอกสารต่างๆยื่นเอกสารสำคัญสำเร็จ บางครั้งท่านคิดว่าไม่สำเร็จกลับสำเร็จท่านมีเสน่ห์ค่ะมีของดีอยู่ในตัวคาดหวังสิ่งใดมักจะทำสำเร็จนะคะการพูดคุยของการยื่นเอกสารมักจะนำข่าวดีๆมาให้กับท่านหากกำลังรอคอยสิ่งใดจะสมหวังข่าวต่างๆจะเข้ามา ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดพ่อค้าแม่ขายเซลล์ตัวแทนนายหน้าคนกลาง แม้แต่ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนขายประกัน นะคะช่วงนี้ดาวการงานของท่านและการเงินของท่านนั้นมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีค่ะชาวตุลรวมไปถึงดาวพุธคู่ดาวอาทิตย์ฉะนั้นดวงเดิน ฉะนั้นนะคะดวงเด่น ทั้งการงานและโชคลาภค่ะ ตัวท่านเองก็จะเป็นที่มาของโชคลาภด้วยเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นอย่ารอช้า ท่านจะต้องลุย อาจจะเป็นการออกหาลูกค้าติดต่อลูกค้า ค้าขายก็ลองพลิกแพลงการขายนะคะ เช่นทดลองเจาะตลาดใหม่ๆหรืออาจจะเป็นการเพิ่มช่องทางการขาย ท่านใดที่มีแค่หน้าร้านก็ลองขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ดูนะคะอาจจะเป็นการจัดโปรโมชั่นซื้อ คือพูดง่ายๆจัดโปรโมชั่นซื้อเท่านั้นเท่านี้แถมฟรีอะไรก็ว่าไปหรือซื้อครบเท่าไหร่ถ้าอยู่ห่างจากร้านค้าไม่เกินกี่กิโลเมตรเท่านั้นเท่านี้ส่งฟรีลองนำไปพิจารณาดูนะคะและที่สำคัญ นะคะนอกจากนั้นยังเหมาะแก่การยื่นเอกสารสำคัญ พูด คุยเรื่องสำคัญสำคัญเหมาะแก่การเซ็นเอกสารร่างหนังสือสัญญาต่างๆนะคะและต่อมานะคะในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้สำหรับท่านใดที่กำลังตกงานรองานว่างงานอยู่และกำลังรอคอยข่าวสมัครไปเยอะรอเรียกตัวรอนัดสัมภาษณ์ท่านมีโอกาสได้งานทำนะคะแนะนำนะคะหากมีเรียกสัมภาษณ์ท่านจะต้องแข่งกับคนอื่นอีกหลายคนนะแต่ไม่ต้องกังวลนะคะให้ท่านพกพาความมั่นใจเลยค่ะ เตรียมหาข้อมูลให้แน่นๆ เอกสารต้องพร้อมอยู่ เอกสารต้องพร้อมอย่าให้ขาดซึ่งส่วนใดส่วนหนึ่ง ถ้าท่านรอบคอบบอกเลยว่าไม่พลาด ชาวตุลถ้าท่านจะทำอะไรก็ตามช่วงนี้ทำได้เลยนะคะแต่มีข้อแม้ว่าท่านจะต้องลงมือทำเองเท่านั้น ถ้าเรื่องไหนสำคัญมากๆสำหรับท่านห้าม ให้คนอื่นทำแทนเด็ดขาดนะคะ ด้วยไหวพริบและความรู้สติปัญญาของท่านถ้าท่านลงมือทำเองหรือแม้แต่ลงมือทำสิ่งใดก็ตามมักจะประสบความสำเร็จ ต่อให้เรื่องนั้นจะยากเพียงใดก็ตามขอเพียงท่านตั้งใจทำสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จนะคะแม้แต่การแก้ไขปัญหา ทั้งปัญหาเก่าและปัญหาใหม่ ปัญหาใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงนี้ท่านจะแก้ไขได้ และจะแก้ไขได้ไวกว่าปกติด้วยต่อมาผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาท่านจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานและถ้าท่านทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปนะคะ งานที่2ที่3จะไหลเข้ามาเรื่อยๆที่ผ่านมางานของท่านค่อนข้างที่จะเงียบแต่ว่าช่วงนี้งานพิเศษงานจ็อบจะมีเข้ามาและจะมีรายรับเพิ่มมากขึ้นนะคะรายรับเข้ามาน่าชื่นใจเลยแหละบางงานท่านไม่ต้องทำอะไรมากแต่รายรับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ส่งผลดีกับตัวท่านนะคะทั้งได้เงินพิเศษจากงานหรือว่ามีคนซื้อของให้จะมีเรื่องที่ทำให้ท่านนั้นตื่นเต้นดีใจเกิดขึ้น ไม่เหี่ยวเฉาเหมือนช่วงที่ผ่านมานะ ไม่คิดว่าจะได้กลับได้มาบางท่านมีภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้นกู้ยืมสำเร็จหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนให้เงินท่านใช้นิดๆหน่อยๆต่อมาถ้าท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรเป็นพิเศษและเป็นของตัวเองนะคะเป็นสิ่งที่ท่านอยากได้มานานมากๆแล้วล่ะแต่ว่าที่ผ่านมาไม่มีโอกาสที่จะได้ซื้อ นะไม่มีโอกาสได้ซื้อนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา และที่สำคัญต้องนำเงินไปใช้จ่ายส่วนอื่นๆก่อนเสมอแต่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะพลังงานในตัวของท่านจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาหาท่านของที่จะเป็นของเราเมื่อถึงเวลาจะมาหาท่าน อย่างเช่นช่วงนี้นั่นเองค่ะท่านจะได้ซื้อดังใจสมปรารถนาเป็นช่วงที่เหนื่อยนะคะต้องขอเรียนตามตรงว่าไม่สบายอย่างแน่นอน ต้องบู๊ต้องสู้ต้องลุยต้องเหนื่อยต้องแก้ไขปัญหาที่สำคัญต้องรับผิดชอบอะไรที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันงานบางงานก็ค่อนข้างที่จะยากต้องใช้ความพยายามและบางงานก็เป็นงานใหม่จริงๆใช้คำว่าทำไปแก้ไขไปแต่ท่านกลับมีความรู้สึกว่าช่วงนี้ท่านสนุกและมีความสุขกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะแถมมีข่าวดีๆเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยนะตำแหน่งหน้าที่การงานเปลี่ยนไปได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง งานที่ท่านทำมักจะประสบความสำเร็จนะคะถึงแม้ว่าจะทำไปปาดเหงื่อไปแต่สุดท้ายแล้วจะสำเร็จงานทำให้ท่านมีชื่อเสียงคนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นจากสิ่งที่ท่านกำลังทำณตอนนี้และเป็นเรื่องสำคัญงานสำคัญได้รับการโปรโมทเครดิตดี พบช่องทางใหม่ๆด้านการทำงานหาเงินเพิ่มพบช่องทางการนำงานประจำไปต่อยอดได้เริ่มต้นทำอาชีพที่อยากทำด้วยถ้างานมีปัญหาจะมีคนช่วยเหลือท่านอย่างทันท่วงทีค่ะดวงของชาวตุลนะคะหลังจากวันที่ 25 สิงหาคมเป็นต้นไปยิ่งโดดเด่นนะคะฉะนั้นหากท่านอยากจะทำอะไรก็ตามหลังวันที่ 3 สิงหาคมเป็นต้นไปให้รีบลงมือทำได้เลยนะคะค่อยๆทำค่อยๆเริ่มก็ได้ดีกว่าไม่ได้เริ่ม และที่สำคัญนะคะช่วงนี้ที่สำคัญนะท่านจะได้ไปยังสถานที่เก่าแก่การเงินก็เข้ามาเพิ่มแต่ก็ต้องขอเรียนตามตรงนะคะการเงินของท่านเป็นเงินหมุนถึงแม้ว่าท่านจะเป็นคนที่มีฐานะดีเป็นคนที่อู้ฟู่อยู่แล้วแต่ช่วงนี้รายจ่ายของท่านก็จะสูงขึ้น นะคะได้มากจ่ายมากแต่ข้อดีถึงแม้ว่าท่านจะทำงานประจำเพียงช่องทางเดียว การเงินของท่าน ยังคงเป็นเงินหมุนท่านจะสังเกตได้เลยว่าช่วงนี้ท่านจะหมุนเงินได้คล่อง ไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงใดๆเพราะว่าเงินที่ได้มาหลักๆคือท่านจะต้องออกแรงก่อนปาดเหงื่อก่อนจึงจะได้เงินมานะคะ และต้องลงมือทำเองเท่านั้นนะคะขอย้ำฉะนั้นคาดหวังเรื่องงานหรือว่าเงินให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยนะคะโดยภาพรวมนะคะดาวพุธย้ายรอบนี้จะมาเพื่อส่งเสริมท่าน นะคะเป็นช่วงที่เหนื่อยและ เหนื่อยมากด้วยแต่ในความเหนื่อยยากลำบากก็จะมีเรื่องน่าตื่นเต้นดีใจเกิดขึ้นขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีตุลทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ